ครับลูกหลานวังนาคิน <coughs> กำลังจะร่วมเดินทางออกไปช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยพิบัติไฟไหม้ครับ บางส่วนนัดเจอ ที่งานเลยครับ อ๋อเดี๋ยว นี่พิงสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจ้าสวัสดีครับ แม่สวัสดีสวัสดีครับ ไม่วะ ป้าสวัสดีครับ ว่าแม่หรือจ้าเรามาเดียววูเปลือกมันนอนอยู่ไหนจ้าท่านเนี่ย ไม่รู้อย่างอยู่ไหมนะกิ๊กลาดจังตัวตาตั้ม